ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ต้องไปเล่นนครนายกผู้เจ้าค่ะ ที่นี่เขาหามาคืนเดียว
เขาหมายถึงในเรื่องเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็หมอฉันกลับไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ไกลอ่ะก็หมอฉันนอนแถวนี้ได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
น้องกับกูก็ได้
ไม่เอา
โรงพยาบาลเปาโล
ไม่เอา
ไปนอนเฝ้าลูกหน่อย
ถ้าอย่างนั้นหญิงอนุญาตให้เธอทั้งสองคนน่ะพักที่อุทยานหลวงของหญิงซะก่อนในคืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะเข้าเฝ้าหญิงแต่เช้านะจ๊ะ
เออนอนที่นี่นอนได้ไหม
นอนที่นี่นะ
นอนได้แต่ช่วยประทานห้องน้ำให้กระหม่อมฉันได้หรือเปล่า
ก็ขุดหลุมไปก่อน
นี่
เออ
แล้วบอกเพื่อนของเธอนี่จะมากัดกินดอกไม้ในอุทยานหลวงของหญิงไม่ได้นะใช่
ไม่ใช่หนอนด้วงผู้เจ้า
ไม่กินพืชพี่เจ้าค่ะเอองั้น
ถ้าอย่างนั้นหญิงหมดธุระแล้วหญิงไปก่อนนะ
เชิญเสด็จองค์หญิง
เออ
ไปเถอะเพคะไปเถอะจ้ะ
องค์หญิงจะรีบจะรีบไปไหนขึ้นอยู่
องค์หญิงงู ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าดูหงหน้าดูหงหน้าดูหงให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกให้หัวคอยเปียกหัวคอยจิ๊บหาย
นั่นไง มึงนี่มันไม่ดูเลย อะไรเนี่ย
พี่หนูกลัว
อะไรนะ
หนูกลัว
ดูเกลือ
หนูกลัว
ตัวอะไรวะเนี่ย
หนูกลัว
อุ้ยงูตัวเบ้อเลยอุ้ยโอ้โห เลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้ว ต้องต้องล้มต้องล้ม งูมางูมา
มึงเสร็จกูแน่
ตกใจ ไม่ คนเก่าเห็นขนาดนี้เลย
เต้ยพ่อพ่อพ่อเต้ย
พี่หนูกลัว
กลัวอะไรจ๊ะ
กลัวงู
เหรอ
กลัวงูมันกัดพี่หนูอ่ะ
โอ้โหขำ
อะไรนะอะไรนะลูกมันจะกัด
งูมันกัดพี่หนู
มันกัดไปหรือยัง
ยัง
หรือว่ากัดแล้วกูจะรีดพิษออกให้ ไม่ต้องกลัวลูก
มึง มึงตัวรีดเหรอเนี่ยเดี๋ยวเมียดูไลฟ์สดอยู่เปล่า
ไปไปแล้ว
กลัว
ไปไหนไปเลย
นู้น งูมา
กลัวงูฉก ต้องใจ
ชอบสิมึงอ่ะ
ชายคง
เดี๋ยวเด็กเขามา
มาถูกตัวชายมันไฟมัน
ไม่ต้อง
มาถูก ก่อนเอาไว้
หากหัวอก พี่มันอุ่น ก็ขอให้ ไม่ควรกอดต่อ
ชาย รูปหล่อ
ตะโกนเหรอ
แหมหยอกด้วย
กูจะยัดเยียดความเป็นผู้ให้มึง
รีบร้องจะได้นะเสีย
พี่ก็ ต่อ ยังไหว
องค์หญิง
ไอ้ตองไอ้ตอง
เดี๋ยวก่อน
กอดข้างบน ตอง มาจับเอาหัวงูอีกอะ
กลัว
อ๋อ
อะไรอ่ะ
กลัวไอ้เหี่ยวอ่ะ
ไอเห่าที่ไหนมีแต่ไอเห่า
ดูไง
ไอเห่าเหรอไอเห่าไม่มีแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าระวังไอเหลือม
ใช่
มีเหรอ
เลยไปหามึงแล้ว
น้องน้อง เคยเห็นอีโกน่าไหม
ไม่เคยจ้ะ
เดี๋ยวกูพาไปดู
หนูอยากเห็นจังเลยอ่ะ
มิก เด็กมันยั่วเลยเพ้อตัวเป็น
องค์หญิงนี่มันกอดกระหม่อมฉันเนี่ย
ดูสิ
ขนลุกหมดแล้ว
หญิงร้องไห้ เพราะอกหัก
ลองไปก่อนนะ
เพราะแอบรัก สิงแก้ว
ครับ
พอเริ่มมีใจ ผ่องแผ้ว ก็พบแล้ว คนใหม่
ยืมนั่งตกปลาหน่อย
หญิงเพิ่งจะ เพิ่งรู้จัก ก็นึกรักถูกใจ
อุ้ย องค์หญิงรู้ไหม
ทำไมจ้า
ไม่เคยมีใครมากอดกระหม่อมแบบนี้ นี่ ทำให้กระหม่อมใจแตกแล้วนะต้องรับผิดชอบด้วย
ใครจะรับผิดชอบใครกันแน่
กระหม่อมไม่เคยนะแบบเนี้ยนี่ลูกเขามีพ่อมีแม่ที่มันกอดเขาได้ยังไง
ระวังเถอะ
ทำไมล่ะ
เขากอดใครไม่ได้หรอกผู้ชายคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
พวดออกมาสองคนแล้ว แต่พี่โสด
ลูกพี่ยังนอนโรงพยาบาลอยู่เลยจ้ะ
แต่เราเองก็บอกไหมถ้าเกิดว่าจะให้หญิงคุยสักห้าชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่พระเอกในหัว
สวัสดีครับ
ใจ
ครับ
น้อง
กราบขอบคุณนะครับ
ไม่ใช
เต้นไป่
พระรองในห้องใจหล่อน
เต้นไป
ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า อย่าว่างี่เง่าแง่งอนแต่รักบางอ่อนสุดล้น
น่ารัก
อุรา
โอ้ช่างรำพันเสกสรรว่าร้อง
หมุนตัวหน่อยหมุนตัว
ไม่ใช่คู่ครองแอบจองนานมา
โอ้ยนอนดูสบายใจ
ครั้งแรกไม่รักพี่สักเท่าไร นานไปนึกเวทนาไม่อยากให้มารักฉันข้างเดียว
ฉันเหมื เพื่อนมาเอาเครื่องบิน ก็รู้ว่าบินไม่ถึงอับเฉามันข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมบินถึงแห้งเหี่ยวหมดอารมณ์
กระต่ายไม้ใจ เฝ้าฝันปองอยู่ผู้เดียว
เธอไม่รักไม่แลเลี้ยวก็เรามันเที่ยวไม่เป็น
พอแล้วกูเหม็น
ขอเป็นพระเอกอยู่แนบใจสาว รู้ตัวว่าเฝ้าทนเศร้าลำเพ็ญ
ไม่ต้องฝันใฝ่ ยังไงก็คงไม่เล่น
จริงเหรอ
จะให้พี่เป็นพระเอกในใจ
เหมือนมาเอาเครื่องบิน ก็รู้ว่าบินไม่ถึงอับเขามันข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมบินถึงแห้งเหี่ยว
พี่ชายกระต่ายไม้
เหมือนกระต่ายเหรอ
ใจ เฝ้าฝันปองอยู่ผู้เดียว
เธอไม่รักไม่แลเลี้ยวก็เรามันเที่ยวไม่เป็น
หรือเปล่า
ขอเป็นพระเอกอยู่แนบ ใจสาว รู้ตัวว่าเฝ้าทนเศร้า ลำเค็ญ
เป็นพระรองไม่ต้องฝันใฝ่ ยังไงก็คงไม่เล่น
จริงเหรอ
จะให้พี่เป็นพระเอกในใจ
เป็นอะไรก็ได้ ขอให้ยืนอยู่เหมือนเงาตามตัวก็พอใจแล้ว
ได้เหรอ ปากหวานจังเลย
ไม่ได้ปากหวานพูดจริง
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ๆกระหม่อมเนี่ยไม่เคยเห็นใครงามแบบนี้มาก่อน
พูดจริงนะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคนโสดด้วย อยากจะสละโสดแล้ววันนี้
โอ้
จะรังเกียจไหมล่ะ
ดูใจไปก่อนนะ
จะดูใจกับไมค์คนแค่คืนเดียวนะวันนี้ รักคุณก็ยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ พวกคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณอยู่ใกล้ใคร แม้ใจมีศัตรูจะเข้าไปอยู่ก็ดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอง รักใครอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หมดหัวใจ ของ
หมดแล้วนะ
เฮ้
คนยิ่งกว่าใครไปตามคุณได้
เฮ้
จะไปตาม
ปิดก็มองไม่เห็น
อยากให้คุณเห็นไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ คนตัวบนบ้านคุณ ตัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
จะปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ลิเกเล่นยังไงคนดูหน้าเหงาเลย โอ้ โอ้ รักแต่คุณ รักแต่คุณ
หมดใจ
มึงรำเหมือนเจ้าเข้าเลยวะ
รักคุณยิ่งกว่าใครไปตามคุณได้จะไปตามคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ เอาบนบ้านคุณ ตัวว่าคุณ ก็เปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ตัวได้ดังใจ อยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณยิ่งกว่าใคร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
รักคุณยิ่งกว่าใคร
รักคุณจะยิ่ง กว่าใคร โอ้โห กระหม่อมลืมตัวไป
หา
<laughs> ขอประทานอภัยด้วย
ไม่ทันแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะรีบไปเข้าเฝ้าตั้งแต่ตีห้าเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เช้ารีบไปนะจ๊ะ
พรุ่งนี้เช้านะ
จ้ะ
ไปคืนนี้เลยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้
จะดูให้ไปแล้ว
ไหวไหมฮะ
ไป
ไป
มาที่นี่ได้กำไรชีวิตเลย
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ไปนอนก่อนนอนพักผ่อน ชมการแสดงต่อไปครับยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มันช่างเป็นเรื่องที่น่าบังเอิญจริงๆสิงห์ทองมาตามหาน้องชายที่ชื่อว่าสิงแก้วจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ กระดกวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เป็นอะไรน้องหญิง
เกิดเรื่องใหญ่สิเพคะ
ค่อยๆเล่าใจเย็นๆจ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็คือว่าผมฉันกำลังสระไดอยู่ดีๆผมฉันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายเดินผ่านอุ้ยตายแล้วพุ่งตรงไปที่อุทยานหลวงผมฉันก็เลยแปลกใจผมฉันก็เลยตามเข้าไปดูโอ้โหผมฉันเห็นภาพบาดตาบาดใจนะเพคะ
เห็นใครละน้องหญิง
ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครเลยผู้ชายคนนั้นก็คือแม่ทัพสิงแก้ว
แม่ทัพสิงแก้ว
กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงโอ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็คือน้องหญิงจันดาราไหมคะ
แม่ทัพสิงแก้วกับน้องหญิงจันดารา
มันปัดสีมันถลงมาก
ทำไมน้องหญิงจันดาราทำแบบนี้ไม่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองสักบ้างเลย
ใช่ไหมคะ
ขอบใจมากที่บอกพี่เดี๋ยวรอให้ตัวการเข้ามาก่อนแล้วพี่จะจัดการให้นะ
จะไม่ยอม เพคะจัดการแล้วผมฉันด้วยนะเพคะ
ใจเย็นนะจ๊ะ
ไม่ยอม
มาแล้วเหรอแม่ตัวดี แหมเดินยิ้มมาเชียวนะ ทำไมให้น้องหญิงจันดาราทำไมถึงทำตัวแบบนี้ไม่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองซะบ้างเลยหยุดไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จะมาจัดการเจ้า ไม่ทำสิงแก้ว
พะยะค่ะ
ทำแบบนี้นี่หมายความว่ายังไง
ขอเดชะ กระหม่อมฉันรักองค์หญิงจันดาราจริงๆนะพะยะค่ะ
รักจริงๆ
และกระหม่อมฉันก็พร้อม ที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่หากแม้ว่าการที่กระหม่อมฉันทั้งสองคนได้พูดคุยกันนั้นเป็นความผิดมหันต์ ก็ได้โปรด ลงโทษกระหม่อมฉันแต่เพียงผู้เดียวเถอะพะยะค่ะ
ถ้าอยากให้หญิงลงโทษหญิงจะลงโทษถ้าอย่างนั้นโทษครั้งนี้หญิงจะขอ ยกจันดาราให้เป็นคู่แต่งงานแต่งงานกันเลยนะจ๊ะ
เป็นความจริงเหรอ
รักกันก็แต่งงานกันเลย
ไม่ได้ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะฉันอุตส่าห์เรียกมาทูลต่อพระบิดามันไม่ถูกต้องผู้หญิงกับผู้ชายอะมันไม่เหมาะสม
ฮะ เดี๋ยวก่อน เอา
ฉันนะ
อ้าว
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่หายใจทางไหนเนี่ย
นานๆนะฮะ
ลูกขุมขนลูก
เขารักกันก็ปล่อยให้เขาได้แต่งงานได้มีความสุขกันสิน้องหญิง
พระบิดาพระบิดาทำอย่างนี้ได้ยังไงเล่าผมฉันเองอะก็แอบชอบอยู่เหมือนกันนะ
ก็เขาไม่ได้รักน้องเขารักน้องหญิงจันดาราจะให้พี่ทำยังไง
แล้วใครมันจะชอบของฉันได้อะผมจะชอบคนนั้นน่ะ ยังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาดพระบิดาพระบิดาทำไมทำกับผมฉันแบบนี้อะ
น้องหญิง
ฉันเอาเรื่องมาทูลจริงๆมันไม่ถูกต้องเลยรู้หรือเปล่าผมฉันเสียใจมากฉันเสียใจจริงๆน้อยใจน้อยใจ
ไม่ต้องน้อยใจพี่หรอกนะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเพราะพี่นางก็รู้อยู่ว่าผมฉันน่ะรักสิงแก้วพระบิดามันจะยกให้จันดารากับสิงแก้วทำไมล่ะทำไมผมฉันจะน้อยใจน้อยใจ ไม่ต้องเลยไม่
อย่าน้อยใจพี่เลยนะ
ต้องเลยผมฉันไม่รักแล้วผมฉันไม่รักผมเลยพระบิดาไม่เคยรักผมฉันเลย เข้าข้างฉันเลยทำไมฉันน้อย น้อยใจ น้อยใจตัวเองเหมือนกัน โอ้โหเป็น
ใจเย็นใจเย็น ไม่ไหวแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลักษณะนี้มันโดน
อ้าว นี่จะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวฟื้นน้องหญิง
และแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมา
ใครเป็นนายกเนี่ย แม่
คนเดิมไง
แม่ทัพสิงแก้ว หญิงมีเรื่องอยากจะบอกเธอคือว่าหญิงเนี่ยไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขามาตามหาน้องชายของเขาที่อยู่ภายในเมืองแต่ว่าหญิงก็ไม่รู้ว่า เธอจะรู้จักหรือว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าเขาอยากจะมาพบนะจ๊ะ
พะยะค่ะ
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหญิงไปตามเขามาให้ สิงห์ทอง
ใครมาหาเราวะเพื่อน อย่าบอกนะ
มาหรือยังนะสิงห์ทอง
มาแล้วพระเจ้าค่ะ มึงต้องแฝงตลอด
สิงห์ทองคือว่า ลองไปดูหน้าเอาเองนะแม่ทัพสิงแก้วน่ะหญิงก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่น้องชายของเธอหรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ คือไปดูหน้าก่อนถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยไปไปไปขอขออนุญาตพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
ถ้าใช่จะได้พากลับบ้านสักที เฮ้ย สิงแก้ว ไอ้โง่ควัน พี่ไม่ได้นะพี่ น้องชายของผมฉันเองพระเจ้าค่ะ สิงแก้วพี่มาพากลับบ้านไปเร็ว
เราก็หนี
ไป
พี่ก็ตาม
เสด็จย่า
ชีวิตศรราม
เสด็จย่า
เกิดอะไร
พี่พากลับบ้าน
ร้องบอกคนดู ผมอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้ว
จะทำอย่างไร น้องนั้น เห็นพี่สิงห์ทองตามมา
ไปเร็ว
ก็หมด เวลา สำรา
สวัสดี
ญ
เวลาของการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ กราบขอบคุณและครอบครัวคุณไพรัตน์นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพในคืนนี้ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
เสียงท่าทางและวาจาใดไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมที่เคารพครับถือว่าเป็นการแสดงของศรราม น้ำเพชรนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ
ลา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 สอนรามขอลา ลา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  ใครอยากถ่ายรูปให้น้องเอ็นเชิญครับน้องเอ็นแม่แม่ขอถ่ายรูป น้องเอ็นแม่เรียก ขอรูปแม่เรียก
สำหรับคืนนี้ก็ หมดเวลานะครับจากทีมงาน ของศรราม น้ำเพชรกราบขอบคุณครอบครัวคุณไพรัตน์นะครับและคืนวันนี้ครับพี่น้องมีโอกาสก็ไปเที่ยววัดหงสิงห์นะครับ ไปเป็นกำลังใจกับทีมงานของดวงแก้วรุ่งท่าเรือกับพี่น้องที่วัดหงสิงห์บางปงฉะเชิงเทราสำหรับทีมงานศรราม น้ำเพชรแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ นครนายกสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องทุกท่าน เดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
น้องมองไม่ถูกอะไม่รู้จะมองกล้องไหนดี
พี่ไม่เรียกน้องก่อนเลยว่าให้พี่ถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะถ่ายมา อ่ะพี่เอกก่อนพี่เอกก่อน
เรียกแล้ว
เรียกมองแล้วนะไม่ชัดอ่ะ
บ๊ายบายเหรอเรียก
บ๊ายบาย เรียก ไปไหน ไอ้รองเท้าพี่อ่ะ เละแล้ว เละแล้ว มีมี ฮะ
เมื่อวานหยิบร่มดิร่ม
เอาร่ม
พัดพัดพัด ขอโทษค่ะ คนฝัน ไปรถก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหรองเท้าเละเลย เกือบเสีย ขอบคุณค่ะคุณเบญจวรรณ
พี่เบนโดนไปเท่าไหร่จ๊ะ
พันหนึ่ง ไม่น่าไม่น่า
โดนทุก
ไม่เอาจะต้องพูด มันจะได้รู้ชอบเป็นนี่เป็นไง ไอพี่พี่ไม่นั่งนิ่งๆหรอกเมย์ ถ้าอยู่เฉยๆเมื่อกี้เรา ไม่ใช่ไม่ได้เนอะ อยากไปปากไม่ดี
เราก็ดีน่ารัก
วันนาก็ไปเรียนเคยรับไหม
มีความสุขมาก มีความสุขมากชุดเขียวเนี่ย
นี่ไงพี่เบนเก็บให้แล้ว ของเราเองอันนี้ถือก่อนหนูไปหยิบ นะอ่ะพี่มนถือก่อน
ถือ ค่ะ
ของเขา
ได้ค่ะ ไม่มีกระเป๋าเหรอ เออไหวปะล่ะมาถือให้
ไหวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
จ้ะนี่เอาไปไหนแล้วน้อง
อ้วนเลยเนี่ย
มาแล้ว
ดูแลตัวเองหน่อยนะตูน
ฝากธนาคารไว้
แกกดหน้าจอให้ทีนึงไม่มี กดอะไรกดให้มันชัดอะโอเคโอเคพอ
เธอเราไม่เซลฟี่เหรอ สามีมาส่งเซลฟี่กลุ่มกันนานๆเจอชุดลิเก ไหนเอาเซลฟี่ดิ เออเอาเซลฟี่กล้องหน้า พี่มนมาเซลฟี่กลุ่มกันเลยทุกคน
มา ด้วยอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะ
ได้เหรอน้ำ light light focus สวยปะ
อันนี้ให้ฉันยืนถือไว้งี้เหรอ
หรือให้น้ำถ่ายให้
ไม่ได้ เพราะว่าไฟมันจะนี่ ขอโทษค่ะ
สวยปะไหนสวยไม่เอานะ ไหนสวยอ่ะ อ่ะ
อ้าว
เราดำปีไม่ให้ฉันถือไว้งี้เหรอ ให้ถือไว้งี้เหรอโคนเหรอให้ไม่ถือแดงๆ ขอบใจนะที่ไม่ตอบว่า ใช้ถือ ได้ อะไร
ใช่ เมื่อกี้มันใหญ่
กระบังพี่โนอ่ะบังอ่ะกระบังพี่โนอ่ะ น่าเห็นไหมกระบังพี่โนก็ไปบังคันนั้นอีก
ยกสิยก
ไม่นู่นนู่น
ยกไม่ได้ทีมันนี่อยู่วันนี้ตั้งกระบังต่ำ
เนี่ยเห็นไหมกระบังพี่โนมันยกแล้วมันก็เมื่อยไง
ไม่ใช่มันยกไม่ได้ที่หนีบ
เอ้าปัทมา เอาฝากแป๊บนึงได้ป่ะเซลวะ อ้าวเหรอ
ไม่ต้องไอ้นี่แล้วปิดไปได้แล้ว
อ่ะตัวเล็กไปแล้ว
บอกให้ปิดไม่ปิด
เพื่อ
ไลฟ์สดให้คนสำคัญ เออพอจอไปส่งครูที่เดิมใช่ไหม ต่อคิวเหมือนไม่เคยเจอสอนราม ไอ้เขาก็เขาก็ดูไลฟ์สดแอดมินถ่ายรูปกับศรราม
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายปิดแล้วล่ะค่ะปิดแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ